สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อครู nilwadee matiko หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูแป้งก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสนุกกับสีเทียนค่ะ ต่อจากสีน้ำครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องสนุกกับสีเทียนอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียนนักเรียนต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ สมุดค่ะสำหรับบันทึกข้อความ สอง ดินสอค่ะสำหรับจดบันทึกลงในสมุดค่ะ สาม ยางลบค่ะสำหรับลบคำผิด และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ สีชอล์กค่ะ หรือสีเทียนนะคะ เพื่อที่จะตกแต่งให้สวยงาม เมื่อนักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้แล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ทัศนศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ตัวชี้วัด หนึ่ง มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์สร้างงานทัศนศิลป์ สอง สร้างงานทัศนศิลป์โดยการทดลองใช้สีด้วยเทคนิคง่ายๆค่ะ สาม วาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติตามความรู้สึกของตนเอง เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่อง สนุกกับสีเทียนค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียน เรามาทบทวนเกี่ยวกับแม่สีกันก่อนนะคะ แม่สีมีสีอะไรบ้างคะ มีสีเหลืองค่ะ สีแดง และสีน้ำเงินค่ะ สีขั้นที่สอง คือการนำแม่สีมาผสมกันในปริมาณที่เท่าๆกัน ก็จะสามารถได้สีขั้นที่สองค่ะ ได้แก่ สีเหลือง มาผสมกับสีน้ำเงิน ได้สีเขียวค่ะ สีแดง มาผสมกับสีเหลือง ได้สีส้มค่ะ และสีแดง ผสมกับสีน้ำเงิน ได้สีม่วงค่ะ แม่สีมีสามสี ได้แก่ สีเหลือง สีน้ำแดง สีน้ำเงิน สีขั้นที่สอง คือ สีเขียว สีส้ม สีม่วงค่ะ ความสำคัญของสี เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะให้เกิดความสวยงาม และยังสามารถใช้ในการจำแนกสิ่งต่างๆได้อีกด้วยค่ะ เรามาต่อที่สีเทียนนะคะ สีเทียน มีลักษณะเป็นแท่ง สามารถระบายทับกันได้ หรือเขียนเป็นลายเส้นก็ได้ค่ะ เวลาระบายสีเทียนจะต้องค่อยๆฝน ถ้าออกแรงกดมากเกินไปจะทำให้สีหักได้นะคะ และสิ่งที่สำคัญควรมีกระดาษหรือผ้ารองมือในขณะที่นักเรียนระบายสีนะคะ วิธีการใช้สีเทียน นักเรียนจะต้องจับเหมือนเขียนการจับดินสอดำเขียนหนังสือนะคะ ใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้จับแน่นพอประมาณ โดยมี โดยมีนิ้วกลางรองอยู่ใต้แท่งสี ส่วนสองนิ้วที่เหลือวางรองอยู่ที่พื้นกับสันมือนะคะ วิธีระบายสีเทียนค่ะ หนึ่ง ระบายเป็นเส้นตรงแนวตั้งค่ะ สอง ระบายเป็นเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ สาม ระบายเป็นเส้นขดวกวนไปมาค่ะ ครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ การระบายเป็นเส้นตรงแนวตั้งค่ะ การระบายเป็นเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ และการระบายเส้นขดวกวนไปมาค่ะ วิธีการเก็บรักษาสีเทียนค่ะ เมื่อใช้สีเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย เก็บสีเทียนไม่ให้ถูกความร้อน แล้วล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังใช้สีเสร็จแล้วค่ะ เรามาเข้าสู่ในส่วนของใบงานกันนะคะ ใบงานวิชาทัศนศิลป์ เรื่อง สนุกกับสีเทียนค่ะ เพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะว่าที่นักเรียนได้เรียนเรื่องสนุกกับสีเทียนมาทั้งหมด นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใด อันดับแรก นักเรียนต้องดูที่ใบงานของเราก่อนนะคะว่า ให้เราระบุ ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณครูที่ตรวจจะได้รู้ว่าใบงานนี้เป็นของใครค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนข้อมูลด้านบนครบหมดแล้ว ลำดับต่อไปสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นักเรียนต้องมาดูนะคะว่า ใบงานนี้มีคำสั่งให้นักเรียนทำอะไรบ้าง ใบงานสัปดาห์ที่แปด เรื่อง สนุกกับสีเทียน คำสั่ง ให้นักเรียนระบายสีเทียนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้อย่างสวยงาม โดยให้นักเรียนดูตัวอย่างวิธีการทำใบงานจากวิดีโอด้านบน แสดงว่านักเรียนจะต้องดูตัวอย่างวิธีการทำใบงานจากวิดีโอที่คุณครูกำหนดให้ และนักเรียนจะสามารถทำใบงานได้ถูกต้องค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้ในทุกวิชาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ